สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Make Money นะคะ วันนี้นะคะบี้จะพาทุกคนมา สร้าง Affiliate หรือสร้างตัวตนใน TikTok นะคะ มา EP ที่ 2 นะคะ EP นี้ตั้งชื่อช่องนะคะ วันนี้นะคะเรารู้แนวทางช่องแล้วเราต้องตั้งชื่อช่องนี่สำคัญที่สุดเลยนะคะทุกคน อย่างเช่นนะคะบี้จะเป็น คนที่จะมาสอนสร้างตัวตนใน TikTok นะคะ แล้วก็สร้าง Affiliate นะคะ หรือว่าหาตังในยุคออนไลน์นะคะทุกคน ชื่อช่องเราต้องจำง่าย ๆนะคะ ยังไม่พอนะคะ ให้ทุกคนจดจำง่าย ๆ แต่เวลาทุกคนค้นหาเนี่ย จะค้นหาได้ง่ายที่สุดเลยค่ะบางท่านนะคะก็ใช้ภาษาอังกฤษ แต่บางท่านก็ใช้ภาษาไทยนะคะ อย่างเช่นนะคะ B Money Digital หรือว่า Make Money Expert หรือว่าB Expert นะคะมันใช้ Expert ลงท้ายนะคะ คือเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการสอน TikTok หรืออะไรประมาณนี้ วันนี้หลาย ๆ ท่านนะคะพลาดโอกาสในผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทุกคน ถ้าใช้ผู้เชี่ยวชาญขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะ ทุกคนก็จะหาได้ง่ายนะคะ ถ้าใครจะเป็นครูนะคะ ใช้คำว่า master ก็ได้หรือ เอาชื่อภาษาไทยนะคะ ทุกคนจะจำได้ง่าย เพราะเราเป็นคนไทยนะคะ บางคนก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษหรือไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคนใส่ชื่อแบบว่า เขารู้เลยว่าเราสอนอะไร เนื้อหาเราอะไรก็พูดเรื่องนั้นเลยค่ะ ชื่อช่องบี้นะคะเป็น Make Money สำหรับการหาเงินสอนหาเงินในออนไลน์ประมาณนี้นะคะคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากเป็นใครคุณต้องตั้งชื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณทำอย่างเช่นนะคะ การทำอาหาร คุณต้องทำช่องเกี่ยวกับการทำอาหารหรือการสอน TikTok คุณต้องทำช่องเกี่ยวกับการสอน TikTok โดยเฉพาะค่ะ เราต้องใส่ชื่อช่องที่จำง่าย สั้นกระชับไม่เกิน 5 พยางค์ค่ะ แต่ถ้าเกิน 5 พยางค์เนี่ยคือมันยาวไปนะคะทุกคน ผู้คนใน TikTok หรือว่าผู้คนที่มาดูเราเนี่ยอาจจะจำช่องเราได้ยากค่ะ จะตั้งชื่อช่องเนี่ยก็เอาคนที่จำง่ายคนเข้าใจง่ายนะคะ ใครที่มาดูคลิปเราเขาจะนึกออกเลยนะคะว่าเราทำช่องเกี่ยวกับอะไร ถ้าใครมีปัญหาอะไรนะคะ พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์เลยนะคะเดี๋ยววิจะมาตอบให้ทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกัน EP ต่อไปนะคะ